การออกแบบภายนอกที่โดดเด่น Honda ADV 160 รุ่นปี 2025 มาพร้อมการออกแบบใหม่ที่ยังคงรักษาเอกลักษณ์ความดุดันของตระกูล ADV แต่เพิ่มรายละเอียดที่ทันสมัยมากขึ้น ไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์เฉียบคมพร้อมไฟ DRL ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความโดดเด่นยามกลางวัน ชิวหน้าปรับระดับได้ง่ายขึ้นเพื่อรองรับการขับขี่ทั้งในเมืองและการเดินทางไกล ตัวถังถูกออกแบบให้มีเส้นสายที่สปอร์ตี้แต่ยังคงให้ความรู้สึกแกร่งทนทานเหมาะสำหรับเส้นทางที่หลากหลาย โครงสร้างภายนอกยังคงมีความสูงที่เหมาะสม มอบมุมมองกว้างในการขับขี่และยังใช้ล้อแบบกึ่งวิบากที่ช่วยให้สามารถวิ่งได้ทั้งถนนเรียบและทางขรุขระได้อย่างมั่นใจ สมรรถนะเครื่องยนต์ หัวใจหลักของ Honda ADV 160 2025 คือเครื่องยนต์ ESP บวกขนาด 160 cc 4 วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำที่มอบกำลังและความประหยัดในเวลาเดียวกัน ให้แรงม้าและแรงบิดที่ตอบสนองดีตั้งแต่รอบต้นจนถึงรอบสูง จึงเหมาะทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการขับขี่ออกทริปยาวๆ ระบบฉีดน้ำมัน PGM-FI ที่ปรับปรุงใหม่ช่วยให้การจ่ายน้ำมันแม่นยำยิ่งขึ้น ส่งผลให้การเผาไหม้สมบูรณ์และลดการปล่อยไอเสีย อีกทั้งยังผ่านมาตรฐานไอเสียสากลที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเจอกับสภาพการจราจรในเมืองที่ติดขัดหรือทางไกลที่ต้องการความเร็วคงที่ เทคโนโลยีและฟีเจอร์ใหม่ Honda ADV 160 รุ่นใหม่นี้ถูกอัปเกรดเทคโนโลยีหลายอย่างเพื่อให้ผู้ขับขี่สะดวกสบายและปลอดภัยมากขึ้น มาพร้อมหน้าจอ Full Digital Panel Meter ขนาดใหญ่ที่แสดงผลข้อมูลครบถ้วน ทั้งมาตรวัดความเร็วรอบเครื่องยนต์ระยะทางและการแจ้งเตือนต่างๆ ระบบ Honda Smart Key ที่มาพร้อมฟังก์ชันระบุตำแหน่งรถและป้องกันการโจรกรรม นอกจากนี้ยังมีช่องชาร์จไฟ USB Type C ที่ตอบโจทย์ผู้ใช้ยุคดิจิทัลระบบเบรก ABS หน้าและหลังช่วยเพิ่มความมั่นใจในการหยุดรถบนพื้นผิวถนนหลากหลาย สุดท้ายยังมีระบบ ESS หรือ Emergency Stop Signal ที่ทำงานโดยการกระพริบไฟเลี้ยวอัตโนมัติเมื่อเบรกกระทันหัน ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุ ความสะดวกสบายและการใช้งาน Honda ADV 160 2025 ได้รับการออกแบบให้ตอบโจทย์นักขับขี่ที่ชื่นชอบการผจญภัยและการใช้งานจริง เบาะนั่งถูกออกแบบให้มีความสูงกำลังดี นั่งสบายทั้งผู้ขับและผู้ซ้อนพื้นที่เก็บของใต้เบาะกว้างขวาง สามารถเก็บหมวกกันน็อกเต็มใบและสัมภาระอื่นๆ ได้ระบบกันสะเทือนหน้าแบบเทเลสโคปิกและโช้คหลังคู่แบบซับแรงกระแทกที่ปรับค่าได้ ช่วยให้การขับขี่ราบรื่นทั้งบนถนนปกติและเส้นทางทุรกันดาร อีกทั้งยังมีถังน้ำมันความจุที่เพียงพอสำหรับการเดินทางไกลโดยไม่ต้องเติมบ่อย การขับขี่ในเมืองก็ยังคล่องตัวด้วยองศาการเลี้ยวที่กว้างและน้ำหนักตัวรถที่เหมาะสม ความคุ้มค่าและบทสรุป เมื่อพิจารณาจากภาพรวม Honda ADV 160 ปี 2025 ถือเป็นสกูตเตอร์แอดเวนเจอร์ที่ลงตัวทั้งด้านสมรรถนะ ความสวยงามเทคโนโลยีและความสะดวกสบายเหมาะทั้งสำหรับผู้ที่มองหารถใช้ในชีวิตประจำวันและผู้ที่ชอบการเดินทางท่องเที่ยวในวันหยุด ด้วยราคาที่คาดว่าจะอยู่ในระดับที่เข้าถึงได้ง่ายเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ADV 160 จึงเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าจับตามองในตลาดปี 2025 สำหรับผู้ที่ต้องการรถจักรยานยนต์ที่สามารถตอบสนองทั้งสไตล์การขับขี่แบบเมือง และการผจญภัยนอกเมืองได้อย่างครบถ้วน